สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เราขอกระสอบเล็กๆ ลูกค้าเรียกร้องมาเยอะมากค่ะ คุณลูกค้าค่ะ กับเสื้อผ้าเด็กบางนะคะตัวนี้จะเป็นเด็กบางรวมเลยนะคะ เดี๋ยวตากล้องขยับเข้ามาดูกระสอบให้นิดหนึ่งนะคะ เรียกร้องมาเยอะมากค่ะ คุณลูกค้าค่ะ กับรหัสเสื้อผ้าเด็กบางนะตัวนี้นะน้ำหนัก 45 กิโลนะชิ้นเล็กชิ้นน้อยเด็กบาง รวมทุกอย่างค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เสื้อกางเกงกระโปรงแสกเด็กนะคะ เด็กหญิงเด็กชายนะคะ รวมๆมาเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นงานรวมด้วย ได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานเมกานะคะค่ะมารวมๆมานะคะ แล้วก็จะเป็นรหัสนี้ จะเป็นรหัสนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นป้ายนี้เป็นรหัสนี้นะคะ ราคา 9,500 บาทค่ะ น้ำหนักค่ะ 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะคุณลูกค้าค่ะ 550-600 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ประมาณการนะคะ 14 บาท 15 บาทนะจ๊ะ ขออนุญาตประมาณการก่อนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ทักทายพูดคุยสอบถามเข้ามาได้นะจ๊ะ อู้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยจัง คุณพี่ขยับกระสอบเข้ามาอีกไหมคะ ถนัดไหมคะพี่ ปกติมันจะต้องมาอีกตรงนี้อีก one two three บุบนี่ one two three บุบเลยละที่เดียว ด้านหลังของเราโอ้โหเสื้อสวยมาก ด้านหลังของเรามาอีกแล้วค่ะพี่จี มาอีกแล้ว
ขออนุญาตอยู่ตรงกลาง
ได้เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
เด่นว่าพี่แอม
เอาเลยค่ะน้ำค่ะ แล้วแต่น้ำสะดวกอู้
เต็มจอ
เต็มจอ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะคุณลูกค้าค่ะ เอาล่าสุดเอาเต็มจอโอ้ยไม่ล้นเต็มพอดี คุณลูกค้าค่ะเรียกร้องมาเยอะมากวันนี้บริษัท BUC ของเราใจดีใจดีเดี๋ยวขออนุญาตรอคุณลูกค้าสักครู่นะคะ รายการนี้ต้องแจ้งก่อนเลยว่า ต้นทุนคือโอ้โหสุดคุ้มมาก สุดคุ้มสุดประหยัดเลยค่ะ สักครู่นะจ๊ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเป็นเด็กบางรวม มีตั้งแต่เสื้อยืด กางเกง กระโปรง แสกเดรสไซส์เล็กๆ ไซส์จิ๋วๆ มาหมดค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นผ้าบางนะ คุณลูกค้าค่ะ ถึงจะเป็นแขนยาวเมื่อสักครู่นี้ก็จริง แต่ว่าหลักๆ เสื้อของเขาก็จะเป็นผ้าบาง คุณลูกค้าค่ะ กางเกงผ้ายืด โอ้โห เอี้ยม เอี้ยมยีน เอี้ยมยีนชุดหมี เป็นเนื้อยีนสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า7ที่นั่งด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ประมาณการต้นทุนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 15 บาท 16 บาทดูค่ะ สวยมาก แบบนี้สามารถขยักทำราคาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้จะน้ำหนักนะคะ 45 กิโลเป็นงานรวมนะ คุณลูกค้าค่ะได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานเมกานะ ไปต่อที่กางเกงผ้าคอตตอนบ้าง ใส่เล็กๆ จิ๋วๆ Bodysuit ค่ะว้าว bodysuit คลุมเท้าเป็นหมวก เป็นกกน มาหมดจ้ะคุณลูกค้าขาบอกเลยนะ เดี๋ยวคุณลูกค้าว่ารหัสนี้เป็นรหัสอะไร ตัวนี้จะเป็นงาน IT นะคะ งาน IT ของเรานะคะ จ่ายยอด 9,500 บาทได้ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานอเมริกา หรือสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากได้งานแยก งานญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นอเมริกาก็อเมริกา คุณลูกค้าขาตัวนั้นจะเป็นงาน SP นะคะราคา 9,000 บาทนะคะทักทายพูดคุยสอบถามเข้ามาได้ตอนนี้เปิดจองกับรหัสค่ะ BUC 0 1 J 0 0 1 U คุณลูกค้าค่ะ แจ้งเข้ามาได้ว่าอยากได้กี่กระสอบนะคะ ไปต่อค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกงว่ายน้ำ bodysuit ค่ะ โอ้โห อันนี้เป็นของอะไรเนี่ย เป็นรูปแบบ โทมัสค่ะ ตัวนี้เป็นของโทมัสค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นแนวเสื้อยืดนะคะสวยๆแบบนี้ก็ได้ เป็นแบบแบรนด์ของคาร์เตอร์ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มิ้งแต่แรกเกิดหมวกก็มีนะ คุณลูกค้าค่ะ หมวกก็มีกันเปื้อนก็มี แต่กระสอบนี้นะยกให้เขาเลย สามารถแยกกลุ่มได้ด้วย ถ้าเป็น bodysuit แบบนี้ขายดีเอาเป็น bodysuit ล้วน คุณลูกค้าค่ะ ถ้าเป็นแบบว่า เป็นเดทคุณลูกค้าขาเป็นเดทมาเยอะๆ เอาเดทล้วน กางเกงขายดีเอากางเกงล้วน คุณลูกค้าขาแยกกลุ่มได้ด้วย กันเปื้อนติดมาเล็กๆน้อยๆเอากันเปื้อนล้วนได้ ตัวนี้เป็นของ Hello Kitty ค่ะ คุณลูกค้าขาเป็นกางเกงนะคะกางเกงทรงกระโปรงนะคะกระโปรงด้านในกางเกงด้านในกระโปรงด้านนอก แล้วก็เป็นแบรนด์ของ Hello Kitty ค่ะ คุณลูกค้าขาการ์ตูนมาเลย น่ารักน่ารักแบบนี้ก็มาค่ะ คุณลูกค้าขาเสื้อยืดเด็กนะคะกระโปรงฟุ้งฟิ้งมาเลย ยืดแขนยาว แบบนี้ก็ได้จำนวนชิ้นหมวดนี้เยอะมาก 550-600 ชิ้นค่ะ ตกต้นทุนต่อชิ้น 14 บาท 15 บาทเท่านั้น เป็นเดรสสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขาแบบนี้นะ ถ้าอยากได้เป็นเดรสแบบนี้ล้วนเรามีเป็นเดรสล้วนค่ะ ราคาเดรสนะ 11,500 บาท เสื้อน่ารักน่ารักค่ะ คุณลูกค้าขาสามารถจับเซตได้ เสื้อแยกเสื้อกางเกง แยกกางเกง กลุ่มแม่แม่ท่านไหนขายผ้าเด็กอยู่แล้ว เชื่อได้เลยว่าต้องรู้จักรหัสนี้ ตอนนี้เปิดจองรัวนะ คุณลูกค้าขาเปิดจองกันรัวๆนะคะ F ได้ F กันเลยเด้อ สนใจเด็กบางรวม ตัวนี้เปิดกลุ่มตลาดได้เลย เอาไปขายใหม่ อ๋อนาง พี่ก็ว่าอยู่ว่า คือกับมสุโตแท้อันนางนักปิ่นในพี่ผิดทาง พี่ก็ว่าอยู่ อ๋อ ตัวแรกก็ให้อภัยสงสัยนางดูผิด ตัวที่สองก็มาอีกแล้ว สี่ห้าตัวก็ใช่อ๋อสงสัยว่า ปีนผิดทางอะไปต่อที่เสื้อยืดค่ะ ไปต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะน่ารักน่ารักเป็นสายเดี่ยวค่ะ หลักๆจะเน้นเป็นผ้ายืด แขนยาวถึงจะเป็นแขนยาว แต่ว่าก็เป็นเนื้อผ้ายืด คุณลูกค้าขาซื้อเยอะลดเยอะ โอ้ยขายหลาย ๆ เลย เอาหลายๆเลยดิสนีย์ค่ะ คุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของมิกกี้เมาส์นะแล้วก็เป็นแบรนด์ของดิสนีย์เป็นแขนยาวด้านหน้า ด้านหลังค่ะดิสนีย์ต้นทุนประมาณการ 14 บาท 15 บาท ผ้ายืดค่ะ เป็นกางเกงเซิร์ฟค่ะลูกค้าค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของ Quiksilver จากด้านหน้าด้านหลังค่ะ Quiksilver ค่ะ Nike คุณลูกค้าค่ะเสื้อยืดตัวนี้น่ารักมาก เป็นของ Nike ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ bodysuit นี้น่ารักน่ารัก bodysuit ขายเดียว bodysuit ล้วน bodysuit ของเราค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้จะราคา 7,000 บาท ถ้าเป็นรวมเด็กอ่อนของเราจะราคา 8,000 บาท คนละอย่างคนละราคาคนละหมวดนะ คุณลูกค้าขาแยกค่อนข้างละเอียดเลยสำหรับงาน SP แต่อยู่ในนี้เป็นรวมทุกอย่างเลยจ้ะคุณลูกค้าขารวมๆกันมาเลย ไปต่อโอนาวิแขนยาวค่ะ เสื้อยืดค่ะ เดทน่ารักน่ารักค่ะ คุณลูกค้าขาไซส์เล็กๆ จิ๋วๆนะคะแต่ว่าด้านหน้าเขาเปื้อนนิดหนึ่งสำหรับเดทตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะต้นทุน 14-15 บาทค่ะ กางเกง skinny ค่ะ เป็นเนื้อยีนอุ้ยน่ารักมาก น่ารักมาเลย คุณลูกค้าขาสวยๆคาร์เตอร์จะเป็นเสื้อยืดจ้ะ bodysuit คลุมเท้าอู้น่ารักแท้น่ารักมาเลย คุณลูกค้าขาถ้ามีลูกแฝดนะ แฝดหญิงแฝดชายตัวนี้เหมาะเลย ได้ตั้งแต่กันเปื้อน ได้ตั้งแต่ bodysuit ได้กางเกง ได้กระโปรง ได้แสกได้เดท ใส่กันมันๆรัวๆกันเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะหนึ่งกระสอบสุดคุ้มกันเลยนะ ต้นทุนประหยัดมาก คุณลูกค้าค่ะคาร์เตอร์น่ารักน่ารักค่ะ กางเกงขายาวค่ะ คาร์เตอร์ขาสั้นค่ะ เสื้อยืดแขนยาวค่ะ กางเกงยีนขาสั้นค่ะ โอ้โห ตัวนี้จะเป็นแบบกางเกงแบบผ้าสเปนเด็ดสะดุ้งน่ารักมาก คุณลูกค้าค่ะ เป็นโบลวดลายเป็นโบค่ะ หรือจะเป็นสไตล์แบบนี้ก็มาค่ะ เป็นตัวไดโนเสาร์นี่ไดโนเสาร์แบบนี้ก็มาค่ะ ลวดลายนะคะ คุณลูกค้าค่ะอุ้ยตัวนี้น่ารักค่ะ เป็นกางเกงผ้ายืด กับแบรนด์ H&M ค่ะ นี่ผ้ายืด H&M ค่ะ SHEIN ค่ะ แบรนด์หลากหลายหลากสไตล์ฐานผลิตทั่วโลก ตัวนี้เป็นของ Hello Kitty ไซส์เล็กๆ จิ๋วๆ คุณลูกค้าขาแอลเน้นย้ำเรื่องไซส์อีกสักรอบ ตัวนี้ตั้งแต่แรกเกิดนะ คุณลูกค้าขาจนไม่เกิน7ขวบนะพี่จี
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตไม่เกิน7ขวบ7-8ขวบไม่เกิน7-8ขวบ แต่ขออนุญาตเริ่มแต่แรกเกิดเริ่มตั้งแต่หมวก เอาคลอดปุ๊บเริ่มตั้งแต่กกนเด็ก เริ่มตั้งแต่ bodysuit เด็ก เริ่มตั้งแต่รวมเด็กอ่อนเด็ก แล้วก็มาอีกนิดนึงคือการเปื้อนเด็กกันน้ำลายเด็ก เริ่มมาอีกนิดนึงก็คือเป็นเสื้อยืดเด็ก เป็นหมวกเด็กออกข้างนอกมาหมดค่ะ เป็นเชิ้ตเป็นเดรสมาหมดคุณลูกค้าค่ะ เอาง่ายๆหลากหลายหลากสไตล์ลูกค้าท่านไหนที่เริ่มต้นธุรกิจใหม่เอาว่าเอารหัสนี้เลย รวมๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะรวมๆมาหมดนะคะกลุ่มแม่ๆท่านไหนที่ขายเด็กอยู่แล้ว เอาไปจับเซตขายในเอาว่าเหมาะเลยนะแล้วยิ่งตัวนี้ไม่ต้องตามเทรนนะ ว่าจะเป็นตามเทรน พศไหน ปีไหน คุณลูกค้าขาสามารถขายได้เลย อะไรเตอร์เตอร์นะพี่ ไม่ใช่ พี่จีจ๊ะอะไรอะไรเตอร์เตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเตอร์เตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์จ้ะตัวนี้เป็นของแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มาค่ะ อะไรเตอร์เตอร์ฝั่งนู้นคาเตอร์ ขาสั้นลูกไม้ค่ะคุณลูกค้าค่ะหรือจะเป็นแนวกล้ามแบบนี้ก็ได้ โอ้โหน่ารักมากไซส์จิ๋วมากคุณลูกค้าค่ะหรือจะเป็นม้าโพนี่นะคะม้าโพนี่ก็มานะคะโอ้โหแบรนด์เยอะอยู่นะส่วนมากก็จะเป็นแบรนด์โซนการ์ตูนค่ะคุณลูกค้าค่ะจะเยอะๆนิดนึงนะคะถ้าเป็นพวกตระกูลเสื้อยืดขาดไม่ได้พลาดไม่ได้ก็จะเป็นของคาร์เตอร์นะจ๊ะอู้น่ารักค่ะ การ์ตูนเยอะมาก คาร์เตอร์จ้ากางเกงผ้ายืดค่ะ น่ารักน่ารักเลยหรือจะเป็นเสื้อคอปกแบบนี้ก็ได้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคุณลูกค้าค่ะชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ ตัวนี้เป็นของดิสนีย์ค่ะดิสนีย์ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นของเหมือนรถแข่งอ่ะเหมือนนัดคานะคะใหม่ๆมาเลยค่ะอู้ยน่ารักแท้ ตัวนี้เป็นเดรสค่ะลูกค้าค่ะเป็นเดรสนะสีดำออกแนวเซ็กซี่เหมือน party dress เหมือน party dress ต้นทุน14บาท15บาทเดรสสวยๆคัดแยกทำราคาได้นะคะ สวยๆใหม่ๆกันเลยสะอาดกันเลยค่ะหรือจะเป็นแขนยาวแบบนี้มาหมดคุ้มจริงคุ้มจัง F ได้ F กันเลยนะคะคุณลูกค้าคะเหนือใต้ออกตกเราส่งหมดเลยนะสำหรับกระสอบนี้ก็ได้เอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองกระสอบใหม่ก็ดีโอนาวีจ้า เดทน่ารักน่ารักค่ะ bodysuit ค่ะเสื้อยืดจ้า กางเกงผ้ายืดค่ะกางเกงผ้ายืดค่ะอู้น่ารักเสื้อยืดค่ะกางเกงยีนค่ะ น่ารักมากไซส์เล็กๆจิ๋วๆขออนุญาตดูไซส์ค่ะ ตัวนี้เขาไซส์เขาบอกว่า 24M 24M น่าจะเด็กประมาณ2ขวบเดือนใช่ไหมคะ เป็นเดือนประมาณ2ขวบเนาะประมาณ2ขวบนะคะคุณลูกค้าค่ะประมาณ2ขวบอุ้ยน่ารักอุ้ยอันนี้ต้องไม่แลกเกิดแล้วใส่เลยเหรอคะน้ำเนี่ย คาร์เตอร์ดูค่ะ เล็กมาก
มาปุ๊บก็ใส่เลย
คลอดปุ๊บใส่เลยคุณลูกค้าค่ะน่ารักน่ารักนะหรือว่าจะไปซื้อไปบริจาคก็ได้แล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกนะจ๊ะเสื้อยืดโอนาวีค่ะกางเกงกระเป๋าข้างเนื้อผ้าคอตตอนค่ะการ์ตูนก็มาเยอะด้านดิสนีย์อันนี้เป็นการ์ตูนอะไรเอ่ย เขาเป็นของดิสนีย์อ่ะ Frozen ใช่ไหมคะเป็นแนวเดรสนะคุณลูกค้าค่ะเป็นของดิสนีย์นะจ๊ะมาอีกแล้วดิสนีย์ Toy Story จ้า Toy Story คุณลูกค้าค่ะต้นทุน14บาท15บาทคือแบรนด์เยอะมากดิสนีย์ เยอะมากคุณลูกค้า บางตัวบางชิ้นนะเอาขอไปเร็วๆอาจจะไม่ได้ดูให้คุณลูกค้าดูทั้งหมดนะจ๊ะเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งอยากดูของจริงนะคะสามารถเข้ามาดูหน้างานได้บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันนะจ๊ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะคุณลูกค้าคะสะดวกตอนไหนได้เลยนะจ๊ะอู้น่ารักแท้นี่อะไรเอ่ย ชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยากให้คุณลูกค้า ดูชิ้นที่ค่อนข้างเยอะๆพูม่าค่ะ เสื้อยืดค่ะ ตัวนี้เป็นของโปโลค่ะ คุณลูกค้าค่ะเป็นกางเกงยีนนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของโปโลอู้แบรนด์แน่นๆมาเลยจ้ะตัวนี้เป็นของโปโลค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สวยเลยผ้ายืดค่ะ ผ้ายืดค่ะ ผ้าคอตตอนค่ะ กางเกงผ้ายืดค่ะอู้เป็นแขนยาวค่ะ เป็นกางเกงแบบเหมือนกางเกงชุดนอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เนื้อผ้ายืดค่ะ สายเดี่ยวน่ารักน่ารักค่ะ กระแบรนด์โอนาวีค่ะโอ้โหชุดเดรสน่ารักมาก ฟุ้งฟิ้งมาเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เอาได้โอ้โหเหมือนโดนลุม เหมือนโดนลุมยังไงไม่รู้อะคุณพี่ น่ารักมาก คุณลูกค้าค่ะ คนแบบด้านหลังอะสามท่านนะเหมือนลุมแอวเลย เห็นบอกว่าน่ารักมาก น่ารัก น่ารักมาก น่ารักอะไรประมาณนี้ คือของเด็กบางทีมันชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะ เวลาเราเปิดรีวิวก็จะพร้อมกันรวมอะไรก็จะเอินว่ายังก็สมัครสมานสามัคคีกัน เพราะว่าจำนวนชิ้นน้อยคุณลูกค้าค่ะจะน้อย แต่ถ้าให้พี่ตีหรือคนเดียวนะแอว่า3 ทุ่มก็ไม่เสร็จนะดีนะที่มีน้ำ ถ้าไม่มีน้ำไม่เสร็จนะคุณลูกค้าค่ะไม่เสร็จนะนางก็สองสองกับพี่ตีก็ไม่ได้ ต้องมีน้ำด้วยโอ้ย
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่มีน้ำก็ได้ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่มีน้ำก็ได้ คุณลูกค้าค่ะสี่ห้าท่านนะตอนนี้เอาเลยไหมเอาเลยหรือเปล่า เดสสวยๆค่ะ เดสน่ารักน่ารักค่ะ คาร์เตอร์ค่ะ เสื้อยืดแขนสั้นค่ะ เสื้อยืดแขนยาวค่ะ ดิสนีย์มิกกี้เมาส์ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ น่ารักมากแต่สกรีนด้านหน้าจะแตกไปนิดนึงสำหรับตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะเป็นเนื้อยีนโอ้โหน่ารัก น่ารักมาก ใส่อะไรจิ๋วๆน่ารักเลย ใหม่มากคุณลูกค้าค่ะ อันนี้เป็นของแนวกีฬาเลยนะ กับแบรนด์ NFL ค่ะ อู้เป็น bodysuit ค่ะ ขาวว้าวจ้ะคุณลูกค้าค่ะดูค่ะ สีชมพูโอ้โหอันนี้คือน่ารักแท้ค่ะเนี่ย อันนี้เป็นของอีหยังนี่คือน่ารักแท้ค่ะ เป็นแบบว่าเป็นเดรสเด็กอะแบบเนี้ยเด็กผู้หญิงชอบเลย สีเข้มมาก กางเกงยีนค่ะเดรฟค่ะ กับแบรนด์โอนาวีค่ะ bodysuit คลุมเท้าค่ะ เสื้อผ้าคอตตอน
ขอคู่กันกับอันที่พี่แอลถืออยู่
อุ้ยน่ารักค่ะ นางดูใส
ใส่ให้มันน่ารักมาก
คุณลูกค้าอยากได้ไซส์เล็กๆจิ๋วๆอันนี้ค่อนข้างจิ๋วนะ ค่อนข้างเด็กประมาณเกือบแรกเกิด ไม่เกิน7 ขวบ แต่ว่าถ้าเป็นป้ายงานญี่ปุ่นของเรานะคะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็จะเป็นงานอเมริกาอเมริกาจะเป็นป้ายของแฮมเบอร์เกอร์เนาะตัวนั้นจะไซส์ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะพี่ตีเนาะไซส์จะใหญ่กว่านี้ขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งคุณลูกค้าค่ะแยกให้เดี๋ยวคุณลูกค้าค่อนข้างแยกนะ ตัวนี้ของเขาไซส์รวม ทรงรวม เพราะว่าเนื่องจากของเขาเป็นงานญี่ปุ่นก็กับงานอเมริกา นะคะ คุณลูกค้าค่ะจ่ายยอด 9,500 บาทเนี่ย ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะได้ทั้งงานญี่ปุ่นและงานอเมริกา อยากได้ญี่ปุ่นล้วนจะได้อเมริกาล้วนเราจะแยกอีกงานตัวหนึ่งนะตัวนั้นจะญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นอเมริกาก็อเมริกานะ เดี๋ยวลูกค้าใหม่บอกว่าอยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่อยากเอางานแบบไหนจะขายดีแอลแนะนำเป็นงานตัวนี้ เนื่องจากเขาเป็นงานญี่ปุ่นกับงานอเมริการวมกันนะจ๊ะรอบหน้าเอางานตัวนี้ไปแล้ว ญี่ปุ่นขายดีเอาญี่ปุ่นล้วนเมกาขายเดียวเมกาล้วนแต่ฐานผลิตทั่วโลกเรื่อง made in เราไม่ได้ระบุไม่ได้การันตีเด้อจ้าเด้อไปต่อที่เสื้อยืดค่ะ ยีนสวยๆ bodysuit แขนยาว กางเกงเซิร์ฟอุ้ยดิสนีย์มาอีกแล้วอ่ะ อันนี้เขาเป็นแก๊งอันนั้นไหม แก๊งเจ้าหญิงดิสนีย์ตัวนี้เป็นแก๊งเจ้าหญิงค่ะคุณลูกค้าค่ะอู้แก๊งเจ้าหญิงก็มานะคุณลูกค้าค่ะดูค่ะเสื้อยืดน่ารักน่ารักหรือจะเป็นเสื้อทหารถือปืนแบกปืนไปโบกตึกค่ะกางเกงคอตตอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ กางเกงเซิร์ฟค่ะ แขนยาวค่ะ ด้านหลังว่าไงอุ้ยตัวนี้มีลูกเล่นค่ะ เป็นผีเสื้อ นี่เกือบบ่ได้ เป็นผีเสื้อคุณลูกค้าค่ะ เป็นผีเสื้อ นี่ แล้วก็มีเป็นปักเลื่อมแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้ก็ได้ อุ้ย อันนี้เป็นฟักทองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นแนวเกี่ยวกับผีผีโอนาวีค่ะ bodysuit ขาวเว้าค่ะ เดรสไซส์เล็กๆ จิ๋วๆค่ะ bodysuit คลุมเท้าค่ะ เสื้อยืดแบรนด์อาดิดาสจ้ะโอ้อันนี้อีเกียค่ะ ค้างคาวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ค้างคาวอีเกียก็มานะ ตัวนี้เป็นกางเกงคอตตอนค่ะ เป็นกางเกงขาสั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ อุ้ยน่ารัก นี่ เป็นกางเกงเนื้อผ้าคอตตอนค่ะ แล้วเป็นขาจ้ำค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกับต้นทุนสุดคุ้มสุดประหยัดค่ะ ต้นทุน 14 บาท 15 บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่ได้ไปเอาว่าคุ้ม ได้เอาเลย F เลย รูปหมีค่ะ กางเกงคอตตอนค่ะ เสื้อยืดแขนยาวไดโนเสาร์โอนาวีค่ะ กางเกงสเวตเตอร์ค่ะ กางเกงกีฬาเด็กค่ะ กับแบรนด์ Adidas ค่ะ แถบสีแดงตัดดำค่ะ เนื้อยีนค่ะ กางเกงยีน ขาสั้นค่ะ กางเกงเซิร์ฟมีซับในค่ะ อุ้ยน่ารัก คาเตอร์ค่ะ กางเกงสเวตเตอร์ค่ะ เสื้อกล้ามค่ะ เดทแบรนด์โอนาวีค่ะ กางเกงผ้าคอตตอนลายสกอตค่ะ อู้น่ารัก ถ้าหยิบกางเกงมากับเดทนี่ คือจึ้งเลยนะ คุณพี่ คุณพี่น้ำ คุณพี่นางค่ะ คุณพี่ตีค่ะ จึ้งเลยเนาะ คุณพี่น้ำเนาะ คือเขาน่ารักเนาะ คุณพี่เนาะ ด้านหลังกะจะไม่ไปเลยล่ะค่ะคุณพี่ กะจะทุกตัวเลยเหรอคะ สกอตค่ะ ยืดแขนสั้นค่ะ แขนสั้นค่ะ อันนี้อะไรเอ่ย ซาร่าบอนี่ค่ะ เขาเจ้าคือเอากาวเหนียวๆมาติดตรงนี้ ซาร่าจ้ะ ตัวนี้เป็นของซาร่าค่ะ เป็นการ์ตูนค่ะ นี่ซาร่าค่ะ งูเขียวหางแหมค่ะ คุณลูกค้าค่ะ งูเขียวหางแหมค่ะ อันนี้เป็นของสไปเดอร์แมนเป็นของมาเวลค่ะ คุณลูกค้าค่ะสไปเดอร์แมนมาเวลสีแดงสีสวยค่ะ สีฟ้า น่ารักจังเขาเป็นรูปลิงค่ะน่ารักน่ารักค่ะเป็นกางเกงแบบแนวกีฬาค่ะอุ้ยแบรนด์หลายๆเด้คุณลูกค้าถ้าไล่แบรนด์จริงๆนะแอลว่าแบรนด์เยอะบางทีแอลไปเร็วๆแล้วก็จะเป็นแบรนด์ที่ไม่ถนัดบ้างขออภัยคุณลูกค้าด้วยคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศอยากสั่งรหัสนี้เราส่งหมดค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าอยู่ในไทยนะ หรือ จะข้ามประเทศไงเดี๋ยวเช็คค่าขนส่งให้อีกทีหนึ่งแต่อยู่ในไทยกระสอบนี้45กิโลนะคุณลูกค้าค่ะราคาค่าขนส่งอยู่ประมาณการนะคะ80 ถึง 300 บาทสำหรับค่าขนส่งคุณลูกค้าค่ะสามารถจ่ายปลายทางได้เลยนะจ๊ะ ป๊าดงามกางเกงมัดย้อมค่ะกระโปรงด้านในค่ะน่ารักเสื้อยืดอู้หูคาเตอร์จ้ะนี่น่ารักน่ารัก bodysuit ขาวเว้าเป็นแขนยาวค่ะ คุณพี่อย่าเอาสูงกว่าคนรีวิวนะคุณพี่ที่ต้องต่อคิวนะจ๊ะไปต่อที่กระโปรงกางเกงค่ะอู้กางเกงคอตตอน คุณลูกค้าค่ะเอาเลยไหม F ได้ F เลยค่ะตัวนี้เป็นกางเกงคอตตอนและเป็นคาเดฟค่ะแล้วเป็นแบรนด์โอนาวีค่ะกางเกงผ้ายืดค่ะ เสื้อผ้ายืดค่ะกางเกงผ้ายืดค่ะเสื้อแขนกุดค่ะฟุตค่ะ อันนี้อะไรเนี่ย Welcome ค่ะใช่ไหมคะ Welcome ค่ะ กางเกงผ้าคอตตอน Quiksilver ค่ะ แบรนด์เยอะอยู่นะคุณลูกค้าค่ะแบรนด์เยอะอยู่นะ แบรนด์อาจจะเป็นแบรนด์เท่าที่แอลดูก็จะเป็นของดิสนีย์เนาะมาเยอะๆนิดนึงเสื้อยืดแขนยาวคาร์เตอร์ค่ะกางเกงลายสกอตค่ะกับแบรนด์ Quiksilver แต่ตัวนี้ขาดคุณพี่ขาขาดนะเดี๋ยวเอาไปซ่อมดูนะจ๊ะสำหรับตัวนี้ขาดนิดหนึ่งนะจ๊ะมาจากคุณพี่ขาหมดหรือยังจ๊ะ ให้อีกสักครั้งได้ไหม
บอดี้สูทค่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นเซต bodysuit อู้น่ารักแท้ bodysuit คุณพี่เอาใหม่ได้ไหมขออนุญาตไลฟ์ใหม่ ติดตรงนี้ให้นิดนึง <laughs> bodysuit ขาวเว้าแล้วตัวนี้เป็นของดิสนีย์ แล้วตัวนี้เป็นของดิสนีย์ ติดถึกบ่ค่ะติดบ่ถึกเอาไหม และเป็น bodysuit ขาวเว้าสีหวานมาก คุณลูกค้าขาสีหวานมาเลยขออนุญาตติดกระดุมนะจ๊ะ นี่น่ารักน่ารักมาเลยค่ะเป็นของดิสนีย์นะคะเป็นการ์ตูนด้านหน้าหวานมากสีชมพูมาเลยค่ะเซตนี้จะเป็นของ bodysuit มีแต่คลุมเท้า bodysuit ขาวเว้าประปนกันไปแต่ถ้าแบรนด์ bodysuit ที่เอาเจอเยอะๆก็จะเป็นของคาร์เตอร์อู้ตัวนี้หล่อมากเป็นเนื้อผ้าคอตตอนค่ะเป็น bodysuit ค่ะเป็นแบรนด์ของคาร์เตอร์เป็นแขนยาวค่ะหล่อๆเป็นเนื้อผ้าคอตตอนค่ะ bodysuit สกอตค่ะ bodysuit แบบโทนหวานเป็นเหมือนกระโปรงไม่โป๊จากคุณลูกค้าค่ะเป็นเดรสก็ว่าได้นะแต่ด้านในเป็น bodysuit ค่ะ bodysuit คลุมเท้าค่ะ bodysuit ขาเว้าค่ะ bodysuit คลุมเท้าค่ะคลุมเท้าค่ะเว้าค่ะ ขาคลุมขา คลุมขาอุ้ยน่ารักแท้ตัวนี้ อันนี้เป็นแบรนด์อะไรคลุมขาก็มาน่ารักขายาวค่ะ ขาเว้าค่ะขอบคุณค่ะพี่ตีจะว่าขายาวแหละ บริสุทธิ์ขาเลยนะคะพี่
คุ้มขา
บริสุทธิ์คุ้มขาจะว่าบริสุทธิ์ขายาวแต่บริสุทธิ์เอาไปมาเป็นบริสุทธิ์คุมขา
รองเท้าก็ไม่คุ้ม
คุมเท้าก็ไม่คุมจะกลับมาคุมเท้าแหละค่ะพี่แต่เขาไม่ได้คุมเท้าเขาเป็นบริสุทธิ์ขายาวนะจ๊ะคุมเท้าค่ะคุมเท้าโอขายาวค่ะคาเตอร์ค่ะอุ้ยน่ารักเนาะผึ้งน้อย0 ถึง 3M ค่ะพี่ตี3 เดือนปะ
แม่เกิดถึง3 เดือน
แรกเกิดถึง3 เดือนอุ้ยน่ารักเนาะเขาเป็นผึ้งนะคุณลูกค้าค่ะผึ้งน้อยนะผึ้งน้อยจริงๆค่ะตัวเล็กตัวน้อยจ้ะโอ้โหน่ารักอ่ะคุณลูกค้าค่ะแอลเน้นย้ำอีกรอบแยกกลุ่มได้เลยอยากได้แบบนี้ อยากได้แบบนี้จะมีเป็นอีกเฉพาะกลุ่ม จะมีอีกเป็นเฉพาะกระสอบนะคุณลูกค้าค่ะน่ารักน่ารักนะเน้นย้ำค่ะหรืออยากได้หลากหลายหลากสไตล์อยากได้ที่รวมๆอยู่ในนี้แอลแนะนำ F กระสอบนี้ซื้อ10กระสอบเรามีราคาลดทุกกระสอบด้วยดิสนีย์มิกกี้เมาส์มายังไงไปยังไงน่ารักมากดูค่ะน่ารักน่ารักเป็นกกนแล้วเป็นกระโปรงเหมือนแฟนซีค่ะคุณลูกค้าขาเป็นของมิกกี้เมาส์นะจ๊ะไซส์เล็กๆจิ๋วๆเยอะ น่ารักน่ารักเยอะมาก ดูค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นกางเกงค่ะอุ้ยเป็นกางเกงเนื้อผ้าคอตตอน ไซส์ค่ะคุณลูกค้าขาเล็กๆจิ๋วๆผ้ายืดค่ะ แบรนด์ไม่เอ่ยเหมือนแบรนด์อุ้ยดิสนีย์ค่ะตัวนี้เป็นของดิสนีย์ค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นเหมือนมิกกี้เมาส์แล้วมีเป็นโบสีแบบสีเงินค่ะ กางเกงสีชมพูน่ารักน่ารักค่ะอันนี้อะไรเอ่ยพี่จีค่ะ เหมือนมินเนี่ยนอะเหมือนไหม ไม่ใช่ไปต่อค่ะเสื้อค่ะเสื้อค่ะกางเกงค่ะสกรามค่ะ โอนาวีค่ะตัวนี้ เป็นกางเกงเหมือนเนื้อผ้าสเวตเตอร์ค่ะเป็นแบรนด์ของโอนาวีค่ะอู้น่ารักน่ารักมากเสื้อสีเหลืองค่ะคุณลูกค้าค่ะน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มาค่ะ ถ้าเป็นเสื้อยืดแขนยาวแบบนี้มีติดมาแต่ว่าหลักๆจะเป็นผ้ายืดนะคุณลูกค้าค่ะไม่ใช่เป็นแบบกันหนาวนะคุณลูกค้าค่ะแต่เป็นผ้าบางๆนะคะเป็นเสื้อยืดนะจ๊ะอุ้ยกางเกงแบบเหมือนสกินนี่ค่ะบริสุทธิ์ค่ะ เนื้อยีนค่ะเป็นเอี๊ยมค่ะคุณลูกค้าค่ะน่ารักน่ารักกางเกงผ้าคอตตอนค่ะ บริสุทธิ์ค่ะว้าวค่ะเสื้อยืดแขนยาวค่ะกกนก็ได้หรือจะเป็นกางเกงยีนขาสั้นแต่สั้นเสมอหูค่ะคุณลูกค้าค่ะออกแนวน่ารักน่ารักค่ะ คัตเตอร์ค่ะ เสื้อยืดแขนสั้นค่ะโอ้เดรสค่ะ เดรสค่ะคุณลูกค้าค่ะออกเป็นแนวแฟนซีนะคะด้านล่างฟุ้งฟิงเป็นมุ้งมาเลยค่ะสุดคุ้มสุดประหยัด F ได้ F กันเลยคุณลูกค้าค่ะราคา 9,500 บาทให้เน้นย้ำที่ต้นทุนตัวต่อชิ้นค่ะสุดคุ้มสุดประหยัดค่ะคุณลูกค้าค่ะ 14-15 บาทเท่านั้นนะจ๊ะอันนี้เป็นอะไรนะคะพี่ Super Girl Super Girl นะคะแขนยาวนะจ๊ะสีชมพูน่ารักน่ารักค่ะกระโปรงค่ะ จับเซตได้เลยนะเป็นเดรสค่ะอุ้ยเซตเดรสตัวนี้ทำไมน่ารักจังเป็นเสื้อค่ะ บริสุทธิ์ค่ะ น่ารักมาก อุ้ยอันนี้เป็นการ์ตูนของอะไรเอ่ย ผ่านค่ะ กางเกงยีนค่ะ สีดำค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ลูกไม้ค่ะ จำนวนชิ้นเยอะนิดนึงนะเสื้อยืดแขนยาวค่ะ แล้วก็เป็นแบรนด์ H&M ค่ะ กางเกงขายาวค่ะ กางเกงเนื้อผ้าคอตตอนค่ะ อู้การ์ตูนน่ารักจัง เป็นกางเกงผ้ายืดค่ะ คุณลูกค้าขาขาสั้นค่ะ แบรนด์คาร์เตอร์ค่ะ อันนี้เป็นของซาร่าค่ะ เรียบๆค่ะ โทนแบบโทนสีแบบเอิร์ดๆค่ะ เป็นแบรนด์ของซาร่า กางเกงยีนค่ะ แฟชั่นค่ะ คุณลูกค้าขาขาสั้นเด็กนะ เป็นแบรนด์โอนาวีค่ะ Baby Gap ค่ะ แขนยาวค่ะโอ้เดทน่ารักมาก สวยมาก ดูค่ะ ดิสนีย์ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของดิสนีย์นะจ๊ะ กางเกงกีฬาขาสั้นค่ะ โอ้โหน่ารักจริง คุณลูกค้าค่ะ Toy Story ค่ะ น่ารักน่ารักค่ะ ขาสั้นค่ะ โอ้โหเดทน่ารักเชียว คุณลูกค้าค่ะ เล็กๆ หมดแล้วใช่ไหมคะพี่ตี ไซส์เล็กๆ จิ๋วๆขออนุญาตไซส์เซตเดทสุดท้าย แต่ว่าด้านหน้าอาจจะเปื้อนนิดนึง เดี๋ยวลองไปซักดูนะจ๊ะ เปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้างค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 5-15%นะดิสนีย์น่ารักมาก เป็นแบบเดทเด็กค่ะ คุณลูกค้าค่ะน่ารักน่ารักแบบนี้ก็มาค่ะ ไปต่อที่ดิสนีย์ค่ะ เป็นเดทเด็กเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ เป็นเหมือนของค้างคาวแบ็กแมนนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ นูติก้าค่ะ น่ารักน่ารักค่ะ เดทผ้าคอตตอนค่ะ ลวดลายเยอะๆ เหมือนเดทฮาวายเลยจ้ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วตัวนี้เป็นแบรนด์ของ H&M ค่ะ นี่น่ารักน่ารักค่ะ รูปนกแก้วค่ะ แบรนด์ H&M ค่ะ ไซส์เล็กๆ จิ๋วๆ ทั้งนั้นเลย คุณลูกค้าค่ะ F ได้ F จัดเซตได้เลย H&M ค่ะ เป็นผ้ายืดค่ะ โอ้โหขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านค่ะ ตั้งแต่คลิปแรกนาทีแรกกันเลยทีเดียวขอจบไลฟ์กับเดท อะไรนะคะ ลาพันเซลค่ะ เป็นของดิสนีย์มิกกี้เมาส์นะคะ สีม่วงฟุ้งฟิงมาก กับต้นทุนสุดคุ้มสุดประหยัด 14 บาท 15 บาทเท่านั้นสำหรับไลฟ์นี้นะคะ แอลขอบคุณค่ะ